ค่ะนี่ก็เป็น อี พี สองของวันนี้นะคะ ต่อจากคลิปแรกนะคะ เป็นแพ็คพัสดุค่ะ ก็อันนี้น้องยังไม่ให้ที่อยู่นะคะ ตรงนี้เป็นชื่อลายนะคะ อย่างแรกนะคะ เป็นกระเป๋าฮูลูไซส์เล็กนะคะ มีเป็นลายโดเรมอนนะคะ กับลายมอนสเตอร์นะคะสองใบค่ะ แล้วก็มีเป็น medium bun อิโมจินะคะ มันฝรั่งสีค่ะ ปังเนยสดนะคะสองชิ้น แล้วก็เป็นขวดนมไซส์เล็กนะคะสามชิ้นค่ะ มินิบันสีนะคะสองชิ้น แล้วก็เป็นปังแผ่นหน้าเป็ดนะคะสองชิ้น ไอติมโคนวิปครีมค่ะ ปลาทายากินะคะสองชิ้น แล้วก็มินิบันสีนะคะ อีกหนึ่งชิ้น มินิแพนด้าบันนะคะสามชิ้น แล้วก็มินิบันหน้าตลกนะคะสองชิ้น แพนเค้กคิตตี้โดนกัดนะคะสามชิ้นค่ะ นี่นะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดกรุงเทพค่ะ ก็อย่างแรกนะคะ เป็นกระเป๋าหูรูดไซส์ใหญ่นะคะ ลายแมวจี้ค่ะ แล้วก็ลายลีลาคูมะนะคะ ลายปอมปอมปูลิน อันนี้จะเป็นแบบไซส์ใหญ่หมดเลยนะคะสามใบ อย่างต่อมานะคะ จะเป็นจัมโบ้บันนะคะ หน้าเต่าทอง แล้วก็เป็นมันฝรั่งสีค่ะ อันนี้จะเป็นปากกาพัดกับเงินทอนนะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดลำพูนค่ะ อย่างแรกนะคะ เป็นซาลาเปาจุกเหลืองนะหนึ่งชิ้น แล้วก็เป็นปังแผ่นนะคะ หน้าเป็ดสองชิ้นค่ะ แพนเค้กหน้าเป็ดนะคะ อ๋อ อันนี้เป็นแพนเค้กหน้าคิตตี้โดนกัดค่ะ แล้วก็เป็นมินิบันสีนะคะ นี่เลยนะคะ ทั้งหมดหกชิ้นนะคะ แล้วก็เป็นมินิบันนะคะ หน้าแพนด้านะ แล้วก็เป็นหน้าตลกค่ะ อันนี้เป็นของน้องจอดเลยค่ะ ก็อย่างแรกนะคะ เป็นกระเป๋าดินสอแบบสองซิปนะคะ ลายมิกกี้เมาส์ กล้วยยืดนะคะ ดันกินโดนัทค่ะ ปังเนยสดค่ะ แล้วก็เป็นมาการองไซส์เล็กนะคะ ซาลาเปากุเดทามะไซส์เล็ก ปลาทายากินะคะ แล้วก็ขวดนมไซส์เล็กค่ะ มาการองไซส์เล็กนะคะ กุเดทามะไส้ไหล แล้วก็เป็นเงินทอนนะคะ อันนี้จะเป็นปากกาพัดค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากนราธิวาสค่ะ อย่างแรกนะคะ เป็นไข่ฟูจิหน้าตลกนะคะหนึ่งชิ้น แล้วก็จัมโบ้โรหน้าซานิโอนะคะ เป็นหน้าปอมๆค่ะ บางแผ่นมีเดียมนะคะ เป็นหน้ากุเดทามะ กุเดทามะนมบนไข่นะคะ ลูกท้อ ขวดนมไซส์เล็กนะคะ ซาลาเปากุเดทามะไซส์เล็ก แล้วก็บางแผ่นหน้าเป็ดนะคะ มินิบันสีค่ะ มินิแพนด้าบันนะคะ แล้วก็เป็นแพนเค้กคิตตี้โดนกัดค่ะ อันนี้จะเป็นปากกาพัดนะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดกรุงเทพค่ะ อย่างแรกเป็นปังปอนหน้าปอมปอมปุรินนะคะ หน้าซานิโอนะ แล้วก็เป็นปังปอนหน้าตลกนะคะ ดันกินโดนัทนะคะ แล้วก็เป็นมันฝรั่งนะคะ สี ขวดนมไซส์เล็กนะคะ ปังเนยสด แล้วก็เป็นปลาเทยากินะคะ มินิบันสีค่ะ อันนี้จะเป็นเงินทอนนะคะ กับปากกาพัดค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดชลบุรีค่ะ อย่างแรกนะเป็นกระเป๋าดินสอแบบสองซิปนะคะ เป็นลาลีลักคุมะค่ะ แล้วก็กระเป๋าฮูลูไซส์ใหญ่นะคะ ลาลีลักคุมะเหมือนกันนะคะ แล้วก็ขวดนมไซส์เล็กนะสองชิ้น yamroll คิตตี้นะคะ แล้วก็ปลาไทยากิค่ะ อันนี้จะเป็นปากกาพัดนะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ก็อย่างแรกนะคะ เป็นปังเนยสดค่ะ นี่นะคะ ห้าชิ้นค่ะ แล้วก็เป็นไอติมโคนอ้วนนะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้เลย อย่างต่อมานะคะ เป็นลูกท้อค่ะ แล้วก็ซาลาเปากุเดทามะนะคะ เป็นแบบไซส์เล็กนะ ลูกท้อด้วยนะคะนี่ นี่ค่ะ แล้วก็จะมีเป็นขวดนมไซส์เล็กนะคะ อันนี้เป็นแบบสีเหลืองนะคะ สีชมพูค่ะ นี่เลยนะคะ เป็นขวดนม แล้วก็จะมีเป็นปากกาพัดนะคะ กับแพนเค้กคิตตี้โดนกัดค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดสมุทรปราการนะคะ อย่างแรกนะคะ เป็นกระเป๋าฮูลูไซส์เล็กค่ะ เป็นลายโทรินะคะ กับลายมินเนี่ยนนะคะ ลายลิลาคุมะ แล้วก็เป็นลายปอมปอมปูรินค่ะ ลายแมวจี้ อันนี้จะเป็นแบบไซส์ใหญ่นะคะ แล้วก็อย่างต่อมาค่ะ เป็นเป็ดนะคะ หนึ่งชิ้น ดันกินโดนัทนะคะ สองชิ้นค่ะ แล้วก็เป็นปังเนยสดนะคะ สามชิ้น ลูกท้อนะคะ สามชิ้นค่ะ แล้วก็เป็นไข่ฟูจินะคะ หนึ่งชิ้น ผักกาดยืดค่ะ ขวดนมไซส์เล็กค่ะ สองชิ้น แล้วก็ลีลาคุมะไส้ไหลนะคะ นี่นะ ปลาเทยากิค่ะ นี่นะคะ แล้วก็กูเดทามะน้ำมันไข่ ปังแผ่นหน้าเป็ดนะคะ แยมโลคิตตี้ นี่นะคะ แล้วก็เป็นแพนเค้กหน้าตลก อันนี้จะเป็นเงินทอนนะคะ กับของแถม แล้วก็เป็นปากกาพัดด้วยนะคะ อันนี้เป็นของน้องจากบุรีรัมย์ค่ะ ก็อย่างแรกนะคะ เป็นแบบเซตนะคะ ห้าสิบบาท มันเป็นลูกท้อกับกูเดทามะน้ำมันไข่นะคะ ผสมผสมกันนะ หนึ่งชุดค่ะ แล้วก็เป็นแบบ อ๋อ อันนี้จะเป็นแบบเซตสี่สิบบาทนะคะ อีกสี่สิบบาทต่อมาค่ะ อันนี้จะเป็นเป็นขวดนมไซส์เล็กนะคะ กับปังเนยสดนะคะ อีกหนึ่งเซต แล้วก็เป็นพวกมินินะคะ คะแบบไปนะคะ หลายแบบเลยนะ ประมาณนี้ค่ะ หนึ่งเซต แล้วก็จะมีเป็นซาลาเปากุเดทามะนะคะ สองชิ้นกับปากกาพัดค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดราชบุรีค่ะ อย่างแรกนะคะ เป็นแบบราคา ยี่สิบห้า บาทค่ะ แบบไปนะคะ อ๋อ อันนี้จะเป็นแบบแยมโรคิตตี้แบบเดียวเลยนะคะ หนึ่งชุดนะ แล้วก็จะมีเป็นมาการองนะคะ นี่ค่ะ คาสีนะคะ หนึ่งชุด แล้วก็อันนี้จะเป็นพวกมินินะคะ แบบค้าแบบนะคะ มินิบันปาทายากิ ประมาณนี้นะคะ หนึ่งชุดค่ะ แล้วก็จะมีเป็นซาลาเปากุเดทามะนะคะ มินิบันหน้าตลกนะ สองชิ้น แล้วก็ปากกาพัดนะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดกรุงเทพค่ะ นี่นะคะ ก็อย่างแรกเลยนะ เป็นเงินทอนค่ะ แล้วก็จัมโบ้ปังแผ่นนะคะ หน้าคาบิ จัมโบ้บันนะคะ หน้าเต่าทอง ดันกินโดนัทนะคะ สองชิ้น แล้วก็เป็นเป็ดนะคะ หนึ่งชิ้น ซาลาเปากุเดทามะไซส์ใหญ่นะคะ หนึ่งชิ้น แล้วก็เป็นปากกาพัดนะคะ อันนี้น้องยังไม่ให้ที่อยู่นะคะ ก็ตรงนี้เป็นชื่อลายนะคะ นี่นะ ก็อย่างแรกนะคะ เป็นพวกราคา สี่สิบบาทนะคะ ค่ะ แบบปลายขวดนมนะคะ แล้วก็พวกลูกท้อปังเนยสดมากะลองนะคะ สี่สิบบาทนะ แล้วก็มีเป็นราคา พวกไอติมนะคะ มากะลอง ไอติมคนอ้วน ไอติมคนสองชั้นนะคะ มีประมาณนี้ แล้วก็เป็นพวกมินินะคะ ค่ะค่ะไปนะคะ แล้วก็อย่างต่อมาค่ะ เป็นปังปอนหน้าซานิโอนะคะ เป็นหน้าปอมๆนะคะ กับหน้าไมเมโลดี้นะคะ สามชิ้นค่ะ แล้วก็เป็นจัมโบ้บันนะคะ หน้าปอมปอมปุลิน ปังปอนหน้าตลกนะคะ แล้วก็เป็นไข่ฟูจิ นี่นะคะ กูเดทามะไส้ไหลนะคะ สีเข้มสีอ่อนค่ะ แล้วก็เป็นมินิบันสีนะคะ มินิแพนด้าบันนะคะ สองชิ้น แล้วก็จะมีเป็นกระเป๋าฮูลูไซเล็กด้วยนะคะ เป็นลายมิกกี้เมาส์ อันนี้จะเป็นปากกาพัดนะคะ ก็ขอบคุณน้องทั้ง หกสิบ คนมากๆเลยนะคะ